ทำไมที่นี่ทำอะไรอ่ะ
เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่ อย่าเหยียบต้นสตรอเบอรี่นะ
แดงกวน
แดงสดมากเลยมาม่าชิมหน่อยสิ
Subscribe and แชร์ด้วยนะคะ
เย้บ๊ายบายโอเคชิโน่กินอะไรวันนี้โอ้ชิโน่อร่อยไหมชี้จะไหมยังเอาใช่ไหมไม่อร่อยอ่ะฮะ
ลิลลี่ยูไม่ต้องไปแล้วนะยูจะได้อีกคอร์สหนึ่งเพราะยูป้อน
แล้วทีนี้วันนี้วันนี้อยู่อ่ะเพื่อถูกหลังนะ
แต่ดีถ้าเกิดใครได้ห้าคอร์สก็ไม่ได้ดู
สี่คอร์สยังไม่ได้
ยังไม่ได้แต่ชิลลี่เกินสี่แล้ว
ใช่เราดูคอร์สกันทางของลูกดูดิสมมติว่าใครไม่กินข้าวไม่อาบน้ำไม่ทำ homework ไม่อะไรทำไม่หมดจะมีคอร์สถ้าคุณที่มีคอร์สเกินกว่าสี่คอร์สจะไม่ได้ไปเที่ยวชีที่มีเจ็ดคอร์ส
แล้วก็อันที่สองว่ามันก็ไม่
โอ้มาแล้วว้าฮัลโหล
นี่คนนี้ก็ไม่
ชินินยังไงชินินวันนี้ไปไหนอะ
มันไม่ได้แต่ตาเบอรี่
เก็บสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่
แล้วชีนั้นเก็บไม่เยอะเราเก็บมาขายไหม
อาย
ทำไม
มา
เราไปไปหมามีทำไมยังไม่ลงมาเราไปดูหมามีบอกไหม
อ้าวทำไมชิลลี่
มาแล้วจ้ ไปไปไป
ชิลลี่หายไปแล้ว
ชิลินมาดูหมามีทำไมยังไม่ออกมาเราก็ต้องไปแล้ว
มามี่อยู่ตรงนี้
อืม
นี่กำลังจะมา
โอ้อีทำไมช้าจังชีรีมีเจ็ดคอร์สแล้วมามี
โอ้เจ็ดคอร์ส
ใช่
แสดงว่าขาดอีกคอร์สเดียวก็โชคดีนะไม่ถึงแปด
ก็ไปโรงแรมประจำ
คือถ้าถึงแปดคอร์สเนี่ยต้องไปโรงเรียนประจำนะต้องมีเจ็ดแล้วลูก
ชีรีปรับตัวเองนะ โอ้ยชิลินสวยมากเลยอ่ะ
มาม่าวันนั้นนะเดี๋ยวเปิดมาใช่ไหมแล้วก็แล้วก็แม่ตาแตกเลย
อ้าวเหรอแว่นตาชิลินเหรอ แตกเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้ออันใหม่เนาะไม่เป็นไรเนาะมันเก่าแล้วลูกมันก็เลยแตกบ้างเนาะ
Daddy Daddy ทำมันแตกเหรอ
ไม่ได้ทำแตก
ตีตูดเลยนะ
มามีถึงแล้วที่นี่ที่นี่ที่ไหน
บ้านเม็ดบัวค่ะ รีสอร์ท
Daddy เราจำได้ว่าเรามาจอดรถที่นี่แล้วก็เอารถแล้วเราก็เอา
ชินี่เคยมาชิ
รถตุ๊กก็มารับตรงนี้นะ
ชิต้าเคยมาเหรอ ชิต้าไม่เคยมาไม่เหรอชิต้ายังไม่เกิดเลย
ใช่
อยู่ในท้องแม่มั้งตอนนั้นน่ะ
แมน ใช่
เคยมาตอนอยู่ในท้องแม่
ชิต้าจำได้ท้องเลยเหรอ
เด็กๆสังเกตไหมว่าอากาศที่นี่มันแบบ สดชื่นมากเลย
แล้วมาที่นี่ทำอะไรอ่ะ
เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่
ลงมาลงมาเราเราไปดูสีแดงๆกันนะป่ะ ชิชิต้าลงมาไม่ได้นะเดี๋ยวแตก
ต้องมีหมวก
โอ้โอ้คุณนนท์เก็บสตรอเบอรี่เยอะมากเลยอ่ะ โอ้สตรอเบอรี่เยอะเลยอ่ะแล้วคุณนนท์เก็บไม่หมดเลยเราเก็บที่ไหนเก็บ ฮะ เยอะขนาดนี้เหรอคุณนนท์เก็บหมดแล้วเราเก็บอะไรอ่ะ นี่บอกว่าที่นี่อะไรที่นี่ไม่ใช่สารเลยนะ
ใช่ วันนี้เราพาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ที่บ้านเม็ดบัวเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบไม่ใส่สารเลยปลอดภัยมากๆ เขาบอกว่าเก็บแล้วกินได้เลย
ใช่
อร่อยไหมคะ
กินเลย
อร่อยไหมคะ
ชีต้าขึ้นได้ ชีลินขึ้นได้ ชีลินขึ้นได้ค่ะ เนี่ย ไม่เป็นไรค่ะขึ้นมาค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นมาขึ้นมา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 
ไหนลูก โอ้นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะแม่ดูแม่ดูแม่ดูเดี๋ยวแม่มีพลาสเตอร์
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ชินเจ็บเลยเหรอ เจ็บมากไหมไม่เจ็บนะนิดเดียวเองไม่ร้องไห้
เดียวลูกไม่เจ็บ
ใช่
โอ้นิดเดียว โอเคโอเคโอเค โอเคหายละสบายละ ไป let's go เดี๋ยวคราวนี้มามีจับมือไว้จะได้ไม่ล้มนะ
ชิโน่ยังไม่เก็บก่อนจะรีบบอกนะ
เดี๋ยวรอเพื่อนมาเพราะว่าจะมีเพื่อนๆมาเก็บด้วยนะคะ แต่เรามาถึงก่อน โอ้โห เราบอกให้เด็กๆดูเฉยๆ มันจะเป็นไปได้ไหมอยู่ว่า สวัสดี ลูกใหญ่มากเลย
โห
สตรอเบอรี่ โอ้โห
โอเคเอ่ออยากเก็บใช่ไหมก็เอาตะกร้าต้องใส่ตะกร้า
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปกันก่อนไหมถ่ายรูปก่อนก็ได้ค่ะดี
ไม่เอา ไม่เอาฉันไม่อยากรอให้เพื่อนมาก่อน
ก็ใช่ไงตอนนี้ระหว่างรอเพื่อน
โหชิโน่เนี่ย
โอ้ แดงสดมากเลยมาม่าชิมหน่อยสิสตรอเบอรี่ที่เราเก็บเองชิโน่เก็บมาให้ ชิมหน่อยนะคะ
มาดูดอกนี้สิ ดอกวิเศษ
อืม หวานมากเลยอ่ะ
ต้องดูดีๆนะต้องเอาที่ดีๆมานะเก็บที่ดี
อันอันสีแดงก็คือกินได้แล้ว
ๆใช่ครับ
อันสีขาวเอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่เริ่มเทิม อันนี้ได้ ได้อยู่ได้อยู่มาแล้ว เราได้ลูกใหญ่มา
เฮ้ยใส่ใส่ตะกร้าไม่ไม่ไม่จับไว้
เราได้ลูกใหญ่เริ่มเทิม
ครับครับ ชิโน่เก็บนะเอาเก็บเพชรสีแดงแล้วไม่เอาทั้งอันออกมานะ
แดงจวบ
ไหน
อย่าเหยียบต้นสตรอเบอรี่นะ
แดงจัว อันนี้มันไม่ดีตรงเนี้ย
เดี๋ยวเอ้ย
อ่าได้ no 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 เก็บมาให้แม่ครับ มันกินได้หมดลูกแล้วก็โยนเบาๆอย่าโยนแรงโยนแรงมันก็จะไม่ได้เด็ดตรงก้านเออเก่งมากครับ
ยมปลาเบาชิต้า
สตรอเบอรี่เยอะมากอะไรเด็กเก็บเร็วๆฝั่งนู้นน่ะชิต้า
โน้ตยังไม่ช่วยเราเก็บเลยอ่ะ
ช่วยกันช่วยกันนี่นี่ชิลินจ๋าลูกใหญ่มาก
โอ้โห
ชิลิน oh my god ใหญ่มากอันนี้เดี๋ยวดิ โอ้ใหญ่มากเลยชิลิน นี่ชิลินตรงนี้อ่ะลูกเล็กเหมือนชิลินเลยเนี่ยมีดอกไม้เล็กด้วยอ่ะหนูนั่งลงเก็บลูก
เก็บได้ชิ้นนี้ค่ะโอ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
เก็บ อ่ะชิลินเก็บเด็ดตรงก้านลูกอย่าจับตรงลูกมันจับตรงก้านมัน อ่ะดึงออกมา ดึง ดึง
โอเค ชิลินเก่งมากเลยอ่ะ
วิธีเก็บคือต้องจับอย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ ไหน
ลองมาเอาชิลินครับเอาให้เตลิชิมหน่อยนะอร่อยหรือเปล่าว้าวสตรอเบอรี่หวานมากเลยอ่ะ
เออหวานจริงๆนะ เนาะ
หวานมาก
หวานมากจริงๆ
คนนี้ชื่ออะไรคะ เป็นเพื่อนชิลลี่ใช่ไหมคะ
Laura's with mom.
ไปเก็บแล้วชิลลี่แล้ว Wow, little tiny one.
Oh, ah,
Let me see, let me see.
a circle.
A circle. Wow.
It's kind of a weird strawberry.
Real strawberry. Oh, over there is a lot. You see that?
Oh, let's go, let's go.
Okay.
Whoa.
Wow, huge one.
Do you wanna eat it?
Wow. Yeah, try it, Chili.
Do you wanna eat it? Do you want it?
Yes, try it. Yeah, ah.
<laughs>
อืมแม่งกินยังมีฉี่อ่ะ
What? Oh, I found one! หอมนะ ลองดมในตะกร้านี้
หอมใช่ อืมหอมมากเลย
Look!
เฮ้ยพอหรือยังชีชีด้าตกหมดเลยอ่ะเนี่ยเก็บมาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว Yeah.
ดู that
โอ้โห Let me see. Okay, let's go. We're going.
โยนมาชิโน่
Let's go, let's go. Enough, enough. เยอะแล้วกินไม่หมดแล้ว
หมด
คุณครับก่อนชิโน่เก็บเยอะไหมมามีเก็บไม่หมดอีกแล้ว Oh, who is this beautiful lady? Lola, how are you doing? Hello, Lola. Lola, come on. Okay, let's go, let's go. มันไม่พอแล้ว เยอะมากจะกินไม่หมดเลยเสียอีกมาระวังระวังโอ้ชิตาเนมิซี a lot. ทำไมคะชิลีน่ะ มียงเหรอ มียงเหรอ ใช่มียงเลยไปมามีป่ะ let's go. ฮะ โอ้ไม่ต้องใส่ butter ค่ะ มันตีแล้วมันเขาหายก็ butter หยุดเองนะฮะไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้ว เก่งมากเลย
เด็กๆวันนี้สนุกไหมมาเก็บสตรอเบอรี่ที่นี่ชอบไหมคะ
ชอบ
อยากมาอีกไหม
อยาก
อืมอยากมาต้องเป็นเด็กดีโอเคไหมที่นี่ที่ไหนเนี่ยบอกจะได้บอกถูกว่าให้เขามา ที่นี่ชื่อบ้านเม็ดบัวนะคะ บ้านเม็ดบัวอยู่เส้นแม่ริมนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจมาเที่ยวได้นะ มานอนพักก็ได้เป็นรีสอร์ทนะคะ วันนี้เราก็
Private มากเลย
ใช่ เป็นแบบส่วนตัวมากๆ บรรยากาศดีมากๆ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ วันนี้เรามาบ้านเม็ดบัวกันดูแลน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่ที่นี่ดูแลเด็กๆเก็บสตรอเบอรี่ดีมากเลยเนาะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย ทำไมร้องไห้ครับ กินอะไรคะ กินน้ำเหรอ จะกินน้ำสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอ ครับ มีร้านน้ำสตรอเบอรี่อร่อยมากเลยนะทีนี้จะเอาไหม
บายบาย